ไตรมาสหน้านะครับ ผมอาจจะต้องลงเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อหาจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนชุมชน เกี่ยวกับ วัวแล้วก็โคกระบือของตำบลครับ เพราะจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ ผลักดันให้เป็นเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ครับของกศน ในการเลี้ยงวัวครับแล้วของผมเองผมจะเป็นเลี้ยงไก่ซะส่วนใหญ่ครับผมจะเลี้ยงไก่
อ๋อ
พันธุ์ไข่ครับสายพันธุ์ต่างประเทศ ก็จะสไตล์เดียวกับต้นน้ำก็คือวัวครับผมจะรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาหนึ่งคู่
อืม
ครับแล้วก็มาเพาะพันธุ์เลี้ยงไข่ขายเป็นไข่ด้วยครับเพาะเป็นตัวขายก็จะเหมือนกับโคเลยครับเหมือนกับวัวเลยครับ ก็จะเหมือนกับที่ท่านเกษตรท่านปศุสัตว์บอกครับจะลงทุนอะไรเราต้องดูตลาดด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะบางอย่างมันต้องเฉพาะกลุ่มอย่างกับคนเลี้ยงวัวก็ต้องเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใจรักในการเลี้ยงวัวก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องคลุกคลีอยู่กับเขาแทบ24 ชั่วโมงในการหาอาหารนะครับในการดูแลทั้งเรื่องหยุดเรื่องยาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับส่วนของกศนก็จะเสริมเติมแต่งครับพอดีของกศนก็ยังเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีครับให้กับประชาชนอย่างเงี้ยครับผมมองโอกาสว่าถ้าวันหนึ่ง ถ้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนของวัวในตำบลทุ่งเสลี่ยมเข้มแข็งนะครับกศนน่าจะเข้าไปจัดอบรมให้กับการใช้สื่อ โซเชียลมีเดียครับเพราะสังเกตเห็นในใครใครเคยเล่น
อืม
TikTok ไหมครับ
ครับ
การตลาดเดี๋ยวนี้มันไม่มีเฉพาะกลุ่มในการแบบออฟไลน์ก็จะมีการออนไลน์ครับ Facebook Page TikTok นะครับ IG Twitter พวกนี้มันหนีไม่พ้นครับมันต้องเข้ามาจับในตรงนี้ผมอาจจะต้องไปส่งเสริมตรงนี้เพิ่มเพราะผมเห็นTikTok คนหนึ่งครับที่เขาเลี้ยงวัวเขา speak ภาษาอังกฤษคุยกับวัวแล้วสร้างให้ฟาร์มของเขามีตัวตนในโลกโซเชียล มันเกิดการเขาเรียกว่าเกิดวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่งนอกจากเราจะเลี้ยงวัวเดินตามทุ่งนาทั่วไปแต่เราสามารถอัปเดตเขาเรียกอัปเดตชีวิตประจำวันของเราอัปเดตฟาร์มของเราวันนี้เราได้ต้นน้ำมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัว เราอัปเดตว่าวันนี้เราได้วัวมาเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งลูกคลอดออกมาเราขายเราอะไรมุมมองเชิงธุรกิจในตรงนี้ผมคิดว่าเราอาจจะได้เขาเรียกว่าลูกค้าหรือพันธมิตรหรือเครือข่ายในการเลี้ยงวัวเข้ามาในกลุ่มของเราเพิ่มมากขึ้น มันก็จะเป็นตัวตนในโลกโซเชียลแล้วมันจะสร้างรายได้กลับขึ้นมาเพราะตอนนี้มัน 4G 5G ไปแล้วนะครับมันก็ต้องอัปเดตเพราะเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะไม่เหมือนแบบเดิมเขาจะมีระบบของเขามาบางคนเขาเอาไว้กล้องแต่ละฟาร์มเนาะมีกล้องวงจรปิดมีระบบเปิดปิดน้ำให้น้ำมีระบบการให้อาหารอย่างเงี้ยครับมันก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้แต่กับของเกษตรของเกษตรเองเขาก็จะมีเกี่ยวกับ
คือ นะฮะ อืม
smart farmer ก็ยังมีองค์ความรู้ตรงนั้นมาเชื่อมโยงของปศุสัตว์อีกอย่างเงี้ยครับก็หลายภาค หลายภาคีเครือข่ายรวมกัน ก็จะได้รัฐวิสาหกิจที่เป็นต้นแบบหรืออันดับหนึ่งในพื้นที่นั้นๆ ผมเชื่อว่าเกษตรกรมันต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลา บางทีเราจะทำแบบเดิม สภาพดินฟ้าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลอย่างเงี้ยครับ ในส่วนตัวของกศนผมก็จะ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เท่านี้ครับในด้านที่ผมถนัดนะครับด้านโซเชียลด้านอันนี้
อ่าครับ
และคาดว่าอนาคตอาจจะได้ ให้พ่อเป็นสมาชิกอีกครั้งหนึ่งถ้าโน้มน้าวได้สำเร็จนะครับ
อ่า
เพราะผมก็ยังคิดว่ายังไง
แน่นอนแน่นอน
เรื่องเกี่ยวกับวัวและก็ควายตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นธุรกิจอีกหนึ่งตัวที่น่าลงทุนนะครับสำหรับกศนก็มีเรื่องแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงตบมือหน่อยนะครับนะฮะแม่ยุคเทคโนโลยีนะครับ